สวัสดีครับ กระผมอดิศรเพียงเกษ วันนี้วันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ที่คณะวิจิตรศิลป์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ วันสองวันที่ผ่านมา ที่คณะผู้บริหาร ของคณะวิจิตรศิลป์คณบดีและผู้บริหารคนอื่นๆ ไปเก็บผลงานการแสดงนิทรรศการของนักศึกษา เกี่ยวกับภาพวาดต่างๆเอาไปเก็บ บางคนอาจจะไป เอาไปเก็บไว้หรืออาจจะไปทิ้งขยะอะไรทำนองนั้นครับ ต่อมาก็มีอาจารย์ ที่รักในศิลปะเพราะศิลปะไม่ใช่เป็นขี้ข้าใคร และศิลปะก็ไม่ได้เป็นเจ้านายใคร ไปต่อว่าต่อขาน ผู้บริหาร เป็นเรื่องเป็นราวโด่งดังกันครับในโซเชียล ใน Facebook ใน อินสตาแกรม ใน Twitter ทุกรูปแบบละครับ ผมก็เฝ้ามองอยู่ถ้าเป็นเรื่องของมหาวิทยาลัย พลเมืองใน มหาวิทยาลัยในคณะวิจิตรศิลป์เขาจะแสดงความคิดเห็นกันก็ว่ากันไปนะครับเพราะมันเป็นเสรีภาพ ที่ นักศึกษาหรือเหล่าอาจารย์จะพึงมี ที่ตนเองดำรงชีพเป็นนักศึกษาและเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยโดยเฉพาะคณะวิจิตรศิลป์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ท่านผู้ชมครับ ผมคิดว่า ถ้าเป็นเรื่องของอาจารย์กับนักศึกษา ซึ่งมีอยู่ทุกมหาวิทยาลัยเหมือนกัน ก็ความเห็นต่างกันก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ แต่ว่าคราวนี้ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม อว ท่านศาสตราจารย์พิเศษ ด็อกเตอร์เอนกเหล่าธรรมทัศน์ โดดออกมาปกป้องคณบดี คณะวิจิตรศิลป์เลยครับ มหาลัยเชียงใหม่ เอนกโดดป้องคณบดียึดงานศิลปะเด็กชี้ทำถูกแล้วซัด นักศึกษาอาจารย์มหาลัยเชียงใหม่ถ้าอยากมีเสรีภาพแบบสุดขั้ว ก็ไม่ควรอยู่ในมหาวิทยาลัย รองศาสตราจารย์อัด อัศวินีหวานจริงนะครับเป็นคณบดีคณะวิจิตรศิลป์ มหาลัยเชียงใหม่ โดยนายเอนกเหล่าธรรมทัศน์บอกว่าขอย้ำว่าใครจะวิจารณ์อะไรหรือใครไม่ว่า แต่ถ้าแตะชาติศาสตร์กษัตริย์ ถ้าแตะชาติศาสตร์สถาบันถ้าไม่ฟังเราไม่มีทางอื่นนอกจากต้องดำเนินการเพราะทำผิดกฎหมายผิดรัฐธรรมนูญ และผิดจรรยาบรรณ ความเป็นอาจารย์ตนเข้าใจดีเรื่องเสรีภาพแต่เสรีภาพนั้นไม่ว่าที่ไหนในโลกต้องมีขอบเขต ใครที่ต้องการเสรีภาพที่สุดขั้วที่มากล้นกว่านี้ ก็ไม่ควรอยู่ในชุมชนมหาวิทยาลัยเพราะไม่มีใครบังคับให้อยู่ที่นี่ อาจารย์ส่วนใหญ่พอใจในเสรีภาพ วิชาการแต่อาจารย์ส่วนน้อยนิด ถ้าไม่เชื่ออยากจะรุกล้ำอะไรมากกว่านี้ตนก็เสียใจที่จะบอกว่าขอให้เตรียมตัวรับผลที่จะตามมา ก็แล้วกัน <laughs> พูดเหมือนนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับ ก็เตรียมตัวรับผลที่จะตามมาก็แล้วกัน ถ้าอยากจะ ไม่ให้ผมสืบทอดอำนาจก็ไปแก้รัฐธรรมนูญให้ได้ก็แล้วกัน <laughs> เหมือนกันเลยรัฐบาลชุดนี้ครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับอเนกเหล่าธรรมทัศน์ เป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์คณะรัฐศาสตร์ครับ เป็นศาสตราจารย์พิเศษ เคยไปอยู่ใน หลงไหลในการบ้านการเมืองสมัยเป็นนักศึกษาก็เข้าป่าจับปืนเหมือนกันนะครับ เข้าร่วมกับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยความคิดตอนหนุ่มๆเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ธรรมดาก้าวหน้าเหลือเกิน ต่อมาอยู่ที่พรรคประชาธิปัตย์ครับ ต่อมาอีกออกจากพรรคประชาธิปัตย์ไปร่วมกับพลตรีสนั่นขจรประสาท ไปตั้งพรรคการเมืองใหม่ชื่อว่าพรรคมหาชนพรรคมหาชนนะครับ ปรากฏว่าเลือกตั้งทั้งหมด <laughs> คุณอเนกคุณพลตรีสนั่นขจรประสาทสอบตก ได้สสมาคนหนึ่งจากจังหวัดอุบลราชธานี ไม่ขอเอ่ยนามครับท่านเสียชีวิตไปแล้ว ตั้งทฤษฎีสองนักขลาสองบ้านสองเมืองนะครับ เป็นที่โจทย์การโจทย์โจทย์ขานกันพอสมควรแต่ไม่ประสบความสำเร็จ <laughs> ในทางการเมืองเลย ต่อมา เมื่อมีการปิดบ้านปิดเมือง ชัตดาวน์กรุงเทพโดยขบวนการนกหวีด ก่อกวนในสภาผู้แทนราษฎรชากแขนประธานสภาร้องหวยหาโยนแฟ้มโยนเก้าอี้ ออกมาปิดบ้านปิดเมืองเป่านกหวีดปรีด ปรีด อเนกเหล่าธรรมทัศน์ก็เป็นคนหนึ่งครับที่เป็นสาวกของคุณสุเทพเทือกสุบรรณไม่เอาอีกแล้ว ไม่เอาอีกแล้วพอแล้วนะครับในขณะที่บวชที่สวนโมกนะครับเสียงใครก็ไม่รู้นะครับ <laughs> จำได้คล้ายๆเสียงสุเทพเทือกสุบรรณที่ปวนบ้านปวนเมืองกวักมือกวักมือเรียกคล้ายๆเรียกทหารมาทำการรัฐประหารจนปัจจุบันนี่แหละครับ คล้ายๆว่าไม่ต้องมาคล้ายๆครับเป็นกปปสเต็มตัวเลยแหละอยู่ออกมาตั้งพรรคคราวนี้พลังประชาชาติไทย ได้สสเขตมาคนเดียวครับที่จังหวัดชุมพร ทั้งประเทศนังบัญชีรายชื่อได้ประมาณห้าคน ก็เข้าร่วมรัฐบาลนะ <laughs> เอาหม่อมเต่าไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานต่อมาหม่อมเต่าเห็นเช่นรู้เช่นเห็นชาติก็ออกไป อเนกเหล่าธรรมทัศน์ก็มาสวมบทและก็ขอแลกเปลี่ยนกระทรวงแรงงานเพราะว่าอเนกเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยมาก่อนก็เลยขอแลกอยู่กระทรวงอุดมศึกษาอวนี่แหละครับ <laughs> อ๋อที่ไหนได้หรือคุณมัน ศิษย์สาวกกปปสเป่านกหวีดจึงมีทัศนะต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่คณะวิจิตรศิลป์ไม่เข้าท่าครับ ผมว่ารัฐมนตรีอเนกเหล่าธรรมทัศน์เนี่ยนามสกุลท่านก็ดีอยู่นะแต่มีพฤติกรรมที่ไปเข้าข้างหรือไปปกป้องความคิดเห็นที่คุณเขามารุกล้ำเสรีภาพของนักศึกษากำลังแสดงนิทรรศการ ผมว่านามสกุลเหล่าธรรมทัศน์ของท่านเนี่ยมันน่าจะไม่ใช่นะ นามสกุลของท่านเนี่ยผมขอเปลี่ยนได้ไหมอเนกก็รู้จักกันน้องรักเพื่อนรักนี่แหละ อเนกขอเปลี่ยนนามสกุลจากเหล่าธรรมทัศน์เป็นอเนกเหล่าเทวทัตครับ ความคิดนอกรีดนอกคอก ไม่ยอมรับสิทธิเสรีภาพคุณมีอำนาจอะไรจะไล่เขาออกจากมหาวิทยาลัยอาจารย์อาจารย์เขามีสิทธิเสรีภาพในการสอนหนังสืออยู่แล้วนะครับมันเป็นเอกสิทธิ์มันมีความคิดของเขาที่บริสุทธิ์อิสระอยู่แล้วรัฐมนตรีไปเสือกอะไรครับ <laughs> อเนกเอ้ยดังทั้งทีก็จะโน่จะส่งยานอวกาศไปดวงจันทร์นุ่น <laughs> เว้ยผมว่าการเป็นรัฐมนตรีในนามของพรรคนกหวีดเนี่ยมันเสียหายอยู่แล้วครับเสียหายในประวัติของคุณนะผมขอเตือนอเนกอย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่งรัฐมนตรีเขากำกับเฉยๆเพิ่งได้เป็นไม่รู้เรื่องรู้ราวไปเสือกไปแทรกแซงเขาอย่างนี้เนี่ยเขาจะรับหน้าถือตากันยังไงวงการนักวงการการศึกษาของเมืองไทยมันตกต่ำเพราะไปสกัดกั้นสิทธิเสรีภาพของนักเรียนนักศึกษาอย่างนี้แหละประเทศชาติถึงอยู่ในกะลาครอบไม่เป็นที่ยอมรับของประชาชนฝ่ายประชาธิปไตยไม่เป็นที่ยอมรับของประชาชนประชาชนประชาคมทั่วโลกที่เป็นประชาธิปไตยเพราะมีรัฐบาลรัฐมนตรีที่เป็นไดโนเสาร์เป่านกหวีดมาจนได้ดิบได้ดีนะอเนกเอ๋ยอเนกเหล่าธรรมทัศน์ แต่ความจริงชื่อชัดเป็นอเนกเหล่าเทวทัต <laughs> อย่าโกรธกันนะเพื่อนนะสวัสดีครับ